สำนักข่าวเก้าล้านวิว รายงานข่าวโดยมานพ วรรณวงศ์ พลตำรวจโทปียะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงข่าวแก่สื่อมวลชนเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา เกี่ยวกับผลงานการปราบปรามยาเสพติด โดยแถลงว่า เมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ชุดสกัดกั้นพบว่ามีรถเป้าหมายได้บรรทุกสิ่งของคลุมผ้าใบมิดชิด ขับขี่มาตามถนนพหลโยธินขาล่อง ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ มุ่งหน้าไปทางอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ จึงประสานงานด่านตรวจ X-RAY ยาเสพติดห้วยไร่ ให้ดำเนินการเรียกตรวจรถเป้าหมาย โดยด่านตรวจได้นำรถยนต์ เข้าเครื่อง X-RAY และพบว่ามียาบ้าของกลางรวม หนึ่งล้านห้าแสนเม็ด ซุกซ่อนอยู่ในกล่องโฟมปะปนกับกล่องโฟมที่บรรจุสับปะรด บรรทุกอยู่ กระบะหลังรถจึงได้จับกุมผู้ขับขี่เป็นผู้ชายและผู้โดยสารเป็นผู้หญิง สองคน พร้อมตรวจยึดยาบ้า รถยนต์และโทรศัพท์เป็นของกลาง โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง หรือยาบ้า โดยการมีไว้เพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อดำเนินการค้าและเป็นการก่อให้กระจายในกลุ่ม ประชาชน นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนิน คดีตามกฎหมายต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้เลือก โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติค ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทร ชัยศรีอ้าย